เป็นเบาหวานห้ามทานผลไม้เด็ดขาด แต่ก็ไม่ได้หมายความถึงผลไม้ทุกชนิดนะคะ วันนี้ชิวจึงรวบรวมนะคะ ผลไม้ที่มีค่า จี ไอ สูง หรือว่าค่าดัชนีน้ำตาลสูงนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่ผลไม้ที่มีค่า จี ไอ สูงที่สุดเลยนะคะหรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปค่ะ ก็จะมีกล้วยหอมสุกค่ะ ลำไยแตงโม ขนุน ทุเรียน สับปะรด หรือว่าอินทผลัม ซึ่งผลไม้แต่ละชนิดที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ มีค่าดัชนีน้ำตาลที่สูงมากๆเลยค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ จึงควรหลีกเลี่ยงค่ะ แต่ว่าถ้าอยากทานจริงๆ ก็ต้องทานในปริมาณที่น้อยค่ะ แล้วก็ให้เหมาะสมเพื่อไม่ให้น้ำตาลในเลือดสูงนั่นเอง ต่อมาในระดับกลางนะคะ ก็จะมีมะม่วงดิบ เงาะมะละกอสุกหรือว่าแคนตาลูปนะคะ มีค่าดัชนีน้ำตาลอยู่ที่ ห้าสิบหกถึงหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นผู้ป่วยเบาหวานนะคะก็สามารถทานได้แต่ว่าทานในปริมาณที่เหมาะสม และสุดท้ายนะคะก็คือระดับดัชนีต่ำค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลงไปค่ะ เช่นฝรั่งแอปเปิลแก้วมังกร สตรอเบอรี่ ส้มชมพู่ สาลี่นะคะ หรือว่ากล้วยน้ำว้าห่ามค่ะ ซึ่งผลไม้ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้ค่ะ และชิวขอเน้นย้ำนะคะว่าผู้ป่วยเบาหวานนะคะไม่ควรปล่อยให้ตัวเองน้ำตาลพุ่งสูงเกินไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อตัวเอง แล้วก็การเป็นเบาหวานที่รุนแรงมากขึ้นค่ะ และเพื่อสนับสนุนน้ำตาลในเลือดให้สมดุลนะคะ ชิวขอแนะนำนี่เลยค่ะบาลานพีที่มีสารสกัดจากสมุนไพรสูตรเข้มข้น เก้า ชนิดค่ะ ใครที่สนใจนะคะสามารถกดในตะกร้าได้เลย